ต่อมา กฎของเคอร์ชอฟ กฎ ของ เคอร์ ชอฟ กฎของเคอร์ชอฟก็มีอย่างง่ายๆเลยคือกฎอยู่สองข้อ อืมให้เป็น law หนึ่ง law หนึ่ง อืมก็คือเขาบอกว่าผลรวมของกระแส ที่ไหลเข้า ผล รวม ของ กระแสไฟฟ้า กระแส ไฟฟ้า ที่ ไหล เข้า จะมีค่าเท่ากับผลรวม อืม เท่ากับ ผลรวม ของ กระแส ไฟฟ้า ที่ไหลออก อืม กฎข้อแรกเขาบอกว่า ผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ อืม ผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลออก หลายคนอ่านแล้วคงจะงงยังไม่เข้าใจ ว่ามันคืออะไร สมมุติเรามีเส้นลวดอยู่สามเส้น อืม หนึ่ง สอง สาม มาต่อกัน แล้วก็ อืม เส้นลวดอีกสองเส้นออก เส้นลวดนี้มีกระแสไหลเข้ามาเป็น ไอ หนึ่ง เส้นลวดนี้เป็น ไอ สอง เส้นลวดนี้เป็น ไอ สาม ออกมาเส้นลวดนี้เป็น ไอ สี่ ออกมาเป็น ไอ ห้า เราก็กำหนดไว้ว่า ถ้าเกิดอันนี้เป็นจุด ถ้าเกิดไหลเข้าจุดเนี้ย จากไหนก็ตาม ไหลมาเข้าจุด ไหลมาเข้าจุด เราจะให้ เราจะถือว่า มันเป็นกระแสไหลเข้า แต่ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ไหลออกจุด ไหลออกจุดเนี่ย เราก็จะให้เป็นกระแสไหลออก เพราะฉะนั้นกฎข้อแรกของเคอร์ชอฟคือผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้า อืม คือด้านนี้ไหลเข้า เท่ากับผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลออก ก็คือนะด้านนี้ ด้านนี้ไหลออก โอเคนะ เราก็เขียนเลย ไหลเข้ามีอะไรบ้าง มี ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ใช่ป่ะ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เนี่ยไหลเข้าจุด เราก็เขียนไป ไอ หนึ่ง บวกด้วย ไอ สอง บวกด้วย ไอ สาม เท่ากับไหลออก ไอ สี่ กับ ไอ ห้า ไหลออกใช่ป่ะ ไหลออกจากจุดนี้ อ่า เราก็เขียนไปว่าเท่ากับ ไอ สี่ บวก ไอ ห้า อืม อันนี้ก็คือกฎข้อแรก อยากจะเขียนให้มันสั้นๆหน่อยก็ ผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าใช่ป่ะ ยาว เราเขียนเป็นเป็นว่าซิกมาเนี่ย I เข้า เท่ากับ ซิกมา I ออก อืมซิกมาคือผลรวมของ I เนี่ยของกระแสที่เข้าไหลเข้า เท่ากับซิกมาคือผลรวมของ I เนี่ยที่ไหลออก เราก็จะเขียนให้มันสั้นลง จะได้จำอะไรสั้นๆหน่อย กฎของเคอร์ชอฟข้อแรก อืมกฎของเคอร์ชอฟก็ไม่ได้มีแค่ข้อเดียว มันมีสองข้อ กฎของเคอร์ชอฟอีกข้อหนึ่งเขากล่าวไว้ว่า ข้อสอง รอสอง ในวงจรปิดใดๆเนี่ยเขาบอกไว้นะ เขาบอกไว้ว่าในวงจร วงจรปิด ใดๆ ผลรวมทางพีชคณิต ผลรวม ทาง พีชคณิต ของแรงเคลื่อนไฟฟ้า ของ แรงเคลื่อน ไฟฟ้า จะเท่ากับผลรวมทางพีชคณิตของ ไอ อาร์ จะเท่ากับ ผลรวม ทางพีชคณิต ของ ไอ อาร์ ยาวไหม บางคนอ่านเสร็จเอ้ยงงเลยมันคืออะไร ในวงจรปิดใดๆผลรวมทางพีชคณิตของแรงเคลื่อนไฟฟ้าแล้วก็ไม่ต้องไปรวมอะไรมากเขาบอกว่าผลรวมทางพีชคณิตของแรงเคลื่อนใช่ป่ะ ผลรวมก็อ่ะซิกมา แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ให้เป็น E ไปซะ เท่ากับผลรวมของทางพีชคณิตของ ไอ อาร์ ใช่ป่ะเราก็เขียนไปว่าซิกมา ไอ อาร์ อันนี้คือการแปลจากนิยามของมัน กฎข้อที่สองเขากล่าวไว้ประมาณนั้นเราก็แปลออกมาได้เป็นสูตรซิกมา E เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ อันนี้ก็คือกฎข้อที่สองของ เคอร์ชอฟนั่นเอง จำไว้กฎของเคอร์ชอฟมีสองข้อข้อแรกคือผลรวมของกระแส ที่ไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า ไหลเข้าเนี่ย เท่ากับผลรวมของกระแสที่ไหลออก ซิกมา I เข้าเท่ากับซิกมา I ออกส่วนกฎข้อที่สองของเคอร์ชอฟก็คือในวงจรปิดใดๆผลรวมของพีชคณิตเนี่ยของแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับผลรวมทางพีชคณิตของ ไอ อาร์ ก็คือซิกมา E เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ นั่นเอง แค่นี้เองกฎของเคอร์ชอฟมีสองข้อ โอเค